สวัสดีครับ วันนี้มาที่สะพานพระราม 8 สะพานพระราม 8 นี่ พาโดโด้มาเดินเล่น มาเดินเล่นใช่ไหมลูก หนูชอบหรือเปล่า ยิ้มหน่อย ตั้งแต่เช้าเลย มาเดินตั้งแต่เช้าเลย พกอาวุธมาด้วย นี่ อาวุธคือดาบคู่ใจ ดาบที่ซื้อเมื่อวาน มาเดินชมวิว เดินชมบรรยากาศ สูงมากเลยนะ ขึ้นไหมลูก ขึ้นไหม ขึ้นสะพานไหม ไม่ขึ้นเหรอ ไม่ขึ้นได้ยังไง จะไม่ขึ้นได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง โดโด้จะไม่ขึ้น โดโด้ต้องขึ้นสะพาน โดโด้จะเข้าไปเที่ยวสวนก่อน ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สวนพระราม 8 อันไหนลูก ต้นไม้ โอ้โห จัดการต้นไม้ทันทีเลย เอา ไปทำต้นไม้ ไปทำต้นไม้ยัง ฮะ ทำไมไปทำต้นไม้ ไปสนามเด็กเล่นไป ไปเจอที่สนามเด็กเล่นกันเลย สวนสาธารณะ ผู้คนมาวิ่งออกกำลังกาย มาเดินออกกำลังกาย เอามีสรงน้ำพระด้วย นู่นไงสนามเด็กเล่นลูก ไป เดินไปสนามเด็กเล่นไป ฮึบ เอาขึ้นไปเลย ป๋ามารอตรงนี้นะ ดูครับ ป๋ารอตรงนี้ จ๊ะเอ๋ โอ้โห ดาบมาก่อนเลย ครับ จะลงฝั่งไหน ฮะ เออ ฮึบ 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 ว้า อันนี้อาวุธคู่กาย นี่คือจอมยุทธเด้ เอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น อ่ะ เรียนวิชาบ่ลูก เออ เอาขึ้นไปข้างบน เดี๋ยว เอาขึ้นไปข้างบนเร็ว อ่ะ เอาดาบขึ้นไป เออ นี่ดอกแคป่า มีดอกแคป่าด้วย โอ้ ย่างเก็บคือเนาะ สิเก็บเฮ็ดหยัง เอ้า เก็บไปเฮ็ดหยังเนาะ ครับ เก็บไว้เฮ็ดหยังลูก ลวกจิ้มบ่ ลวกจิ้มบ่ พ่อบ่มีถุงมาเลย เออ บ่มีถุง เฮ็ดแนวใดบ่มีถุง ไม่มีถุงมาใส่เลยครับ บ่ได้เตรียมถุงมา บ่ได้เตรียมถุงมาใส่ เฮ็ดแนวใด เอาอยู่บ่ บ่ต้องเอาเนาะ ของเก่ายังไม่หมดเลย ของเก่ายังกินไม่หมดเลย เอาด้วยแล้วอ่ะ จะเอาด้วยเหรอ ดอกไม้อะ ดอกไม้ในมือเอาไหมน่ะ เออ ผู้คนมาวิ่งออกกำลังกาย ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ โต้ครับ มาดูนี่เร็ว นี่ ชอบไหมลูก ดึง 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 อะไร ฮะ อะไรอยู่ในเท้า เออ ไหนพ่อดู มันหลวมไปหรือเปล่ารองเท้าหนู หืม อย่า ก้อนหินไง อ่ะ พอละ อ่ะ ไปขึ้นนี่ นี่แล้ว นี่ โอ้โห เดี๋ยวผึ้งก็ต่อยนะ เห็นไหมนะ ผึ้งมันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะ เอาวาง วาง อ่ะ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นนี่ จ้ะ นะ ไหน อ๋อ สายยางไม่ไปเล่นแล้วไม่รดน้ำนะ นี่ ไม่ขี่ตัวนี้แล้วเหรอ ไปตัวหมุนไหม นู่น นี่ ตรงนี้แล้ว นี่ไง วางดอกไม้แล้วก็หมุนไปแล้ว วางดอกไม้แล้วหมุนเร็ว ไม่นั่งอ่ะ นั่งไหม นั่งไหมครับ ใช่ มีดอกไม้หนึ่งดอก ดอกไม้ร่วงมา ใช่ นู่นไงต้น ร่วงเต็มเลยดอกไม้ จิ๊กจิ๊ก เล่นอันไหนอ่ะ กำทำไมดอกไม้ ถือมาทำไม เอาไปทำอะไรครับ เออ ตัวนั้นอันเล็ก ใช่ อันเล็ก ขึ้นไหมอ่ะ อันนั้นของผู้ใหญ่ อันนี้ของเด็กหรือเปล่า หรือว่าเท่ากัน ยกน้ำหนักเลย นู่นนู่นนู่น เร็ว ยกน้ำหนักเลย เออ นั่นแหละ เออ ยกได้ไหม เอ้ย มันหนักนะ ปึ๊บ พอแล้ว มันจะทับขาตัวเอง พอแล้ว ฮะ เออ พอแล้ว ไม่กลิ้งไปแล้ว นั่นไง เดี๋ยวโดนขาตัวเองอ่ะ ทำไม จะยกหรือไง ยกเหรอ นี่ มายกอันนี้ดีกว่านี่ นี่ โอ้ย อันนี้ 10 โล ยกไม่ขึ้นแล้วล่ะ ไหนยกสิ เออ พอแล้ว ยกไม่ขึ้นก็ไม่ต้องยกแล้ว เออ ฮะ มันหนัก มันหนัก เออ ตัวนู้นมันใหญ่ไง อันนี้อันใหญ่ไง ใหญ่มาก อันนี้อันเล็ก เดี๋ยวทับมือ ทับมือ ไม่มีอันเล็กอะลูก มีแต่อันใหญ่ๆ เออ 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 เดี๋ยวมันทับมือนะ โอ้ พอแล้ว พอ ยกไม่ขึ้นก็เก็บไว้ที่เดิมมันแหละ ถือเอาดอกไม้เร็ว เอา ไม่เด็ดดอกไม้สิ พอแล้วเนี่ย อันนี้ก็พอแล้วนี่ นี่ เอามาทำไม เก็บมาทำไมครับ หืม หนูเก็บมาทำไม ไป ไปดูน้ำไป เออ ไหน ไปตรงไหน ไปเดิน ไปสิ ไปเดินเลยปะ ไปเร็ว ไป ไปไหน นี่ อุ้มอีกแล้วเหรอ อึ๊บ อุ้ม อุ้มอีกแล้ว อุ้มอีกแล้ว เอาดอกไม้มาก็ไม่ยอมวาง แล้วก็ไม่ถือ ให้พ่อถือ ไหน อ๋อ สายรดน้ำ สายรดน้ำ ไปดูดอกกล้วยไม้ป่ะ นี่คือดอกกล้วยไม้สีขาว ไปดูแล้ว อันนี้ นี่ดอกกล้วยไม้สีขาว เห็นไหม เออ ดอกกล้วยไม้สีขาว สวยไหม อันนี้ก็สีขาว แต่ไม่ใช่ดอกกล้วยไม้ สีขาวแต่ไม่ใช่ดอกกล้วยไม้ ใช่ ไป ไปเดินไหม ไม่เดิน ไม่เดิน แฮ่แฮ่แฮ่ แต่ว่าไม่เดิน แฮ่ ไม่เดิน ฮึบ โอ้ย อากาศเริ่มร้อนแล้ว ยังไม่ 8 โมงเลย ร้อน ท่อน้ำ หนูชอบดูท่อน้ำเหรอ บรรยากาศหน้าร้อน ครับ ไม่จับ ไม่จับครับ จักรยาน จักรยานของตา จักรยานของตา โอ้โห ดูแสงแดด แสงแดดยามเช้า โอ้โห ส่องมาทีนึงนี่ ร้อนเลย ไหน สายยางไง สายยาง สายยาง สายยางรดน้ำ โอ้ ย้อนแสง เฮ้ย มีแมวด้วย มีแมวเมียวนะ ดูแมวเมียว ดู ดู เดี๋ยว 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 แป๊บนะ ไล่แมวลูก อย่าไปทำร้ายนะ อย่าไปทำร้ายแมวนะ แมวไปแล้ว แมวตกใจไปแล้ว ไป อะไรอ่ะครับลูก มันคืออะไรอ่ะ ไฟเหรอหนูเห็นไฟอีกแล้วเหรอ ไฟตรงไหน จะดูเรือ ดูเรือ ไหน เรืออยู่ตรงนู้นเหรอ เรืออยู่ตรงแม่น้ำ ใช่ไหมครับ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ฮึบ ป่าไปดู นี่คือดอกทองอุไร เหลืองอลาม พร้อมด้วยดอกลีลาวดี ดอกลีลาวดี ครับ อ๋อดอกลีลาวดีลวก นี่ไปดูไหมแสง ไปดู แสงแดดกระทบ สะพานพระราม 8ไหน ไปตรงไหน ไปเดินตรงนู้น ไปเดินไป ไปเดิน ไปตามไปดาบด้วย นี่ เอาไม่เอา ฮึบเดี๋ยวพ่อเก็บดาบให้ จะทำอะไร ไปตรงนู้นแต่ว่าไม่เดินเอา ไปตรงนู้นแต่ว่าไม่เดิน อ๋อนี่ ฮึบยืนดู ยืนดู อืม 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 เอ เดินชิวเหรอลูก อืม อืม ดูเฉยๆนะ ใช่ สูบน้ำ สูบน้ำ เครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำ ใช่ สูบน้ำรดหญ้าไง นู่น รดหญ้าในสนามหญ้า นู่น อ๋อ อย่าไปจับ ใช่ มันมีไฟ ปั่นน้ำ อันนี้ไปใส่ขยะ อ่ะ นู่น ถังขยะอยู่นู่น ไป พอแล้วค่ะ ไม่ลงไปนะ ไม่ลงไปลึกนะ พอแล้วป่ะ ใช่ ปั่นน้ำ ใช่ เครื่องปั่นน้ำ ปั่นน้ำ ต้องปั่นน้ำรดหญ้าไง นู่น รดหญ้า ก็ไปนู่น สนามหญ้า ไม่กดครับ ไม่กด ไป ไฟ ไฟ ต้นไม้ ไฟ หลอดไฟ พอแล้ว อย่าไปจับมันมาก ใช่ เอาไว้ส่องต้นไม้ ไว้ส่องต้นไม้ไง ใช่ มันเป็นเสียง เทสเสียงสิ ร้องเลย นั่นไง เสียงกรี๊ดกร๊าดอ่ะ เออ เป็นเสียงกรี๊ดกร๊าดอ่ะ เสียงกรี๊ดกร๊าดมากเลย พอ พอแล้ว ไปหมุนออก เดี๋ยวของพ่อก็ ไปฝั่งนี้ ทำไม อ้าว วิ่งไปข้างหลังซะแล้ว ไป ใช่ สายยางไง สายยางรดน้ำ อ๋อ มีดอกไม้ด้วย เอาไว้รดน้ำ รดน้ำตรงไหน รดน้ำสนามหญ้า รดน้ำสนามหญ้า ใช่ ท่อไง ท่อน้ำออก นั้นปิดไว้ ไม่ต้องเปิดนะ ยังไม่ถึงเวลารดน้ำ ยังไม่ถึงเวลารดน้ำ โอ้ หนูจะเล่นสงกรานต์เหรอ พอแล้ว ไปที่อื่นไป ไปที่อื่นก่อนไป ไอ้ยะ ยะ มาตรงนี้มา กองทัพต้องเดินด้วยท้อง หิวแล้ว หมดแรง หมดแรงต้องดื่มน้ำ โอเคครับ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ